กลับมาในช่วงที่ 3 ครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางประยูนครับ และวิทยากรคนพิเศษของผมครับเภสัชกรหญิง วิจิตราตรงสิริครับ คุณเชอรี่ครับ กลับมาคุยกันต่อช่วงนี้ เป็นช่วงคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านครับ ที่เขียนอีเมล address แล้วก็ถามกันเข้ามาครับ ทาง giveme5@giffarinechannel.com ครับ ไปที่คำถามแรกเลยนะครับคำถามแรกครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมถามว่าอยากรับประทานผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็น ของ กิฟฟารีนเคอร์คิวมา CE นะครับแต่อยากทราบว่าถ้ารับประทานเป็นยาเนี่ยจะสามารถควบคู่กับการเป็นอาหารเสริมได้ไหมเอ๊ะคำถามเขางงๆไหมฮะ
ดิฉันฟังดิฉันก็งงๆเหมือนกัน
คำถามงงๆคือเขาอาจจะหมายความว่าคือจะทานอาหารเสริมตัวนี้เป็นยาได้ไหม
ถ้ามุ่งหวังการรักษาโรคนะคะเคอร์คิวมา
ครับ
CE เนี่ยให้ผลใกล้เคียงกับยาช่วยย่อยยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเลยค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งกลุ่มยาช่วยย่อยกับยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยถือว่าเป็นยาที่อ่อนมาก
ครับ ครับ
เป็นยาที่ไม่ใช่ยาอันตรายด้วย
ครับ
ซึ่งเคอร์คิวมา CE กินแบบให้ผลด้านนี้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อืม ครับแต่จะได้เรื่องอื่นตามมาด้วย
ได้ค่ะเรื่องต้านมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะ
ผิวพรรณก็ได้ด้วยเพราะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับเอาละครับคำถามข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมถามว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะนะครับอยากทราบว่าจะทานผลิตภัณฑ์เนี่ยตัวเนี้ย
ผิวพรรณด้วยใช่ค่ะ
เป็นยา ที่จะช่วยรักษาโรคกระเพาะหรือจะทานอาหารเสริมตัวเนี้ยเป็นอาหารเสริมดี
ในความเห็นของดิฉันนะคะรับประทานเป็นอาหารเสริมคู่กับยารักษาโรคกระเพาะจะดีกว่า
อืม ครับ
เพราะลำพังจะหวังผลของเคอร์คิวมินเพื่อรักษาแผลในกระเพาะเนี่ย
ครับ ครับ
มันรักษาได้แต่ว่าออกฤทธิ์น้อยช้าคือช่วยได้แต่ช้ามาก
อืม ครับ
แล้วก็จะไม่แผลเนี่ยมันจะปริแตกมากขึ้น
อืม
ความกว้างของแผลจะมากขึ้นมันจะไม่ทันกันนะคะงั้นกินเสริมได้เพราะยาเนี่ยเรามีขนาดกำหนดห้ามกินมากกว่านี้
ครับ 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 ครับ
แล้วสามารถกินเคอร์คิวมา CE หรือขมิ้นเนี่ยเสริมได้
ครับ
ค่ะ
ก็คือช่วยเสริมกันไปได้
ช่วยเสริมค่ะ
นะครับคำถามข้อต่อไปเลยครับคุณผู้ชมถามว่าอยากลองทานอาหารเสริมประเภทสมุนไพรมานานแล้วแต่อยากทราบว่าทำไมถึงจะต้องเป็นขมิ้นชันคะเพราะเขามีข้อดีอะไร
ข้อดีของขมิ้นชันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราชินีแห่งสมุนไพรเลยนะคะ
ราชินีแห่งสมุนไพร
ราชินีเลยค่ะเพราะว่านอกเหนือจากช่วยเรื่องระบบภายในเกี่ยวกับการต้านมะเร็งนะคะยังช่วยภายนอกเรื่องผิว
ครับ ครับ อืม
ช่วยเรื่องสมองนะคะเขาบอกว่ากินขมิ้นแล้วเนี่ยทำให้สมองปลอดโปร่งด้วย
ครับ
แล้วก็มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระช่วยเรื่องผิวพรรณอยู่แล้วล่ะนะคะผิวหนังอักเสบสะเก็ดเงินอะไรพวกนี้ช่วยแล้วก็งานวิจัยเรื่องต้านเซลล์มะเร็งเยอะมากเยอะมากๆเลยค่ะ
ครับ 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 อืม นั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่บอกว่าทำไมถึงจะต้องเป็นขมิ้น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับคำถามข้อต่อไปเลยนะครับคุณเชอรี่ครับถามว่าปกติเนี่ยขับถ่ายไม่คล่อง นะครับคุณผู้ชมท่านนี้บอกว่าปกติขับถ่ายไม่คล่องเลยค่ะเลยอยากทราบว่าคุณสมบัติของขมิ้นชันจะช่วยทำให้ขับถ่ายคล่องขึ้นหรือเปล่า
ถ้าการขับถ่ายไม่คล่องเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคพืชผักผลไม้น้อยขาดไฟเบอร์ขมิ้นไม่ช่วยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ถ้าขับถ่ายไม่คล่องเกิดจากอาหารย่อยยาก
ครับ
เกิดจากมีการย่อยไขมันน้อยอันเนี้ยขมิ้นช่วยค่ะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ
ค่ะ
ต้องดูสาเหตุก่อน
ต้องดูสาเหตุค่ะ
บางคนทานพวกเนื้อสัตว์เยอะ
ค่ะ
แต่ไม่ค่อยทานผัก
ค่ะ
หรือบางคนทานผักแต่ไม่ค่อยทานน้ำ
ค่ะ
อันนี้ก็จะขับถ่ายยากเหมือนกัน
ก็ด้วยค่ะ
ครับ อ่ะเอาละครับคำถามข้อต่อไปครับคุณผู้ชมถามว่าไม่เคยทานอาหารเสริมมาก่อนเลยนะครับอยากรู้ว่าหากรับประทานแล้วเราจะดูอาการของตัวเองได้อย่างไรว่าดีขึ้นหรือเปล่า
ไม่เคยทานอาหารเสริมใดๆ
ครับ
จริงๆแล้วผลของอาหารเสริมเนี่ยจะออกฤทธิ์ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
จะไม่สามารถเห็นผลชัดเจนเหมือนกับการรับประทานยา
อืม
อย่างเราปวดหัวเนี่ยเรากินยาพาราเซตามอลนะคะภายในครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะรู้สึกดีขึ้นและอาการปวดหัวจะลดลง
ครับ ครับ แต่ถ้าท้องอืด
ท้องอืดกินขมิ้น
ครับ
อาจจะจริงๆมื้อแรกอาจจะยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่จะไปดีในมื้อที่2ที่3เป็นต้นไป
ครับ อืม
มันจะค่อยๆเห็นผลค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะออกฤทธิ์ช้ากว่า
อย่างสมมุติว่าเวลาทานต้องทานเยอะแค่ไหนอะครับคุณเชอรี่ครับ
ต้องทานเยอะไหมในแบบที่สกัดมาแล้วโดยเฉลี่ย 1-2 เม็ดค่ะไม่ต้องเยอะด้วยแต่ในรูปแบบของเป็นอาหารสดจากธรรมชาติเนี่ยอาจจะต้องเยอะหน่อยแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลมากมายด้วยเพราะฉะนั้นถามว่ากินอาหารเสริมแล้วจะเห็นผลเมื่อไหร่คำตอบก็คือถ้าโดยเฉลี่ยเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
อาหารเสริมทั่วไปเนี่ยเฉลี่ยประมาณ1เดือนเป็นต้นไปอาหารเสริมทั่วไปแต่ถ้าเป็นขมิ้นเนี่ยจะเร็วหน่อยเพราะมันมีผลเรื่องระบบย่อยอาหารโดยตรง
อืม ครับ ครับ
ก็อาจจะในมื้อที่2มื้อที่3เป็นต้นไป
ครับเอาละครับคำถามข้อต่อไปครับคุณผู้ชมถามว่าเห็นว่านะครับอาหารเสริมเนี่ยเป็นสมุนไพรเลยอยากทราบว่าจะทานยากกว่าปกติหรือเปล่า
จะทานยากกรณีที่ท่านเป็นโรคตับอักเสบก็คือไม่ให้ทาน
ครับ ครับ
คือยังไงเว้นไปก่อนดีกว่านะคะไม่ให้ทานแค่นั้นเอง
ครับ ครับ อาหารเสริมที่เป็นเม็ดๆทั่วๆไปกับอาหารเสริมที่เป็นสมุนไพรอะครับเขาเหมือนหรือเขาต่างกันไหมครับคุณเชอรี่
อาหารเสริมที่เป็นสมุนไพรหมายว่าไม่ได้แปรรูปใช่ไหมคะ
ที่ถ้าสมมุติเป็นอาหารเสริมที่แปรรูปแล้ว
แปรรูปแล้วจากสมุนไพรใช่ไหมคะกับอาหารเสริมเม็ดๆเช่นอะไรคะพริมโรสน้ำมันปลานะคะความต่างก็คือถ้ามาจากสมุนไพรเนี่ยจะมีความเป็นยาสูงกว่า
ครับ อ่า อา ครับถ้าเปรียบเทียบอย่างงั้น ครับ
เพราะฉะนั้นควรจะกินสักระยะหนึ่งแล้วก็หยุดบ้างเพื่อพักการทำงานของตับ
อืม อืม ครับ
นะคะแล้วก็คนที่เป็นตับอักเสบเนี่ยจะห้ามกลุ่มสมุนไพร
ครับ
แต่ยังคงกินอาหารเสริมอื่นๆได้
ครับ
อาหารเสริมอื่นๆไม่ต้องหยุดกินได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ
แต่คนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของตับอักเสบล่ะครับ
กินได้ทั้งสองอย่างอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ตามนะคะในกลุ่มสมุนไพรเนี่ย
ครับ
ควรจะกินบ้างหยุดบ้างดีกว่าค่ะ
นานประมาณเท่าไรและควรจะหยุดเท่าไรครับ
โดยเฉลี่ยใช่ไหมคะถ้าเป็นดิฉันแนะนำนะคะ3สัปดาห์หยุดสัก5วันแล้วก็กลับมาทานได้อีกค่ะ
ก็เหมือนกับว่าถ้า1เดือน1เดือนเราก็ทาน
ก็หยุดสัก5วัน
หยุดสัก 1สัปดาห์ถ้าจำง่ายๆแบบนั้น
คือ ค่ะก็คือใน1เดือนมี4สัปดาห์ทาน 3สัปดาห์หยุด1สัปดาห์ก็ได้แล้วก็กลับมาทานอีกค่ะ
ครับ และสมมุติกลัวลืมทานวันเว้นวันล่ะครับ
วันเว้นวันถ้าไม่ได้เป็นโรคอะไรนะคะ
ครับ
ทานได้ค่ะ ทานได้แต่ถ้ากินเพื่อหวังผลในการช่วยโรคนั้นๆหรือป้องกันมะเร็งควรจะทานติดต่อกันดีกว่า
ครับ ครับ อืมแล้วควรจะหยุดเว้นแบบนี้ด้วยไหมครับ
แล้วก็หยุดเว้น1สัปดาห์แล้วก็กลับมาทานอีกหรือบางคนเขาเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเยอะอันนี้อาจจะต้องกินติดต่อกันเช่น3เดือนหยุด1สัปดาห์แล้วกลับมากินอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ
ขึ้นกับความต้องการของร่างกายค่ะแต่ที่สำคัญคนเหล่านี้ต้องไม่มีปัญหาตับอักเสบอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม ก็ต้องเช็กตัวเองดูให้ดีด้วยนะครับว่ามีปัญหาในเรื่องของโรคอะไรหรือเปล่าตับอักเสบเป็นหรือเปล่าแล้วก็ถุงน้ำดี
ค่ะนิ่วในถุงน้ำดีเป็นไหม
นะครับนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยเราเป็นหรือเปล่านะครับถ้าไม่เป็นเนี่ย2อย่างเนี้ยทานได้เลย
ทานได้ค่ะทานได้ค่ะ
แต่เนื่องด้วยความที่เป็นสมุนไพรก็ต้องมีการทานแล้วก็มีการหยุดบ้างนะครับคราวนี้เวลาที่เราจะเลือกนะครับวันนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นสมุนไพรเนี่ยในท้องตลาดเยอะมากๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกสมุนไพรสักหนึ่งชนิดมารับประทานเนี่ยนะครับเรามีวิธีการดูอย่างไรดีครับว่า
หยุดบ้างค่ะใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เนี้ยเราควรจะซื้อมาทานผลิตภัณฑ์เนี้ยเราไม่ควรจะซื้อมาทานนะครับ
ที่แน่ๆเลยนะคะปัจจุบันเรามีหน่วยงานอย.นะคะ
ครับ
ตรวจสอบว่ามีทะเบียนอย.
ครับ
จริงไหมมีการกำหนดผู้ผลิต
อืม
แน่นอนชัดเจนไหมนะคะแล้วมีเบอร์โทรศัพท์ที่เราลองโทรไปตรวจสอบได้ว่าโรงงานนี้มีจริงหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเป็นบริษัทที่เขาโด่งดังอยู่แล้วเนี่ยมาตรฐานเขามีอยู่แล้วล่ะเพราะเขาจะมีทั้ง
ครับ ครับ ครับ
GMP มีทั้ง ISO อะไรเงี้ยนะคะอันเนี้ยเชื่อถือได้แน่นอนดู
ครับ อืม
packing ด้วยแล้วก็ต้องดูวันหมดอายุเขาจะกำหนดนะคะถ้ามีวันผลิตเนี่ยให้ดูว่านับไปอีก3ปีคือวันหมดอายุ
ครับ ครับ ครับ
หรือถ้ากำหนดวันหมดอายุเลยดูวันหมดอายุไปเลยค่ะ
ครับผมเคยได้ยินมาแบบนี้คุณเชอรี่เขาบอกว่าถ้าซื้อผลิตภัณฑ์มาแล้วเนี่ยสมมุติว่าถ้าเขาบอกหมดอายุอีก3ปีหลังจากวันที่เราซื้อเนี่ยนะครับแต่ถ้าเปิดผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้อีกไม่ถึง3ปี
ใช่ค่ะคือถ้าเปิดแล้วเนี่ยมันจะมีความชื้นจากอากาศ
มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ครับ
ทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเสียเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเปิดแล้วโดยเฉลี่ยนะคะควรจะรับประทานให้หมดในรูปแบบของเม็ดหรือแคปซูลหรือผงแห้ง
อา ครับครับ
ต่างๆนะคะโดยเฉลี่ยภายใน3เดือนถ้าเปิดแล้วโดยเฉลี่ย
ครับ ถ้าเปิดแล้วประมาณ 3เดือน
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าบางคนเก็บนานกว่านั้นคือเปิดทานแล้วก็หยุดทานไป็
ก ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะเพราะอาจจะมีความชื้นจากอากาศเข้ามา
อา
ต่อให้มีผงกันชื้นมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งส่วนที่ไกลผงกันชื้นก็อาจจะไม่ได้รับการดูดความชื้นเลยค่ะ
ครับ อื ม ครับอันนั้นก็เป็นวิธีการนะฮะที่จะเลือกรับประทานอาหารเสริมหรือวิธีการที่เราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็น เสริมอาหารนะครับในเรื่องของสมุนไพรคราวนี้สุดท้ายครับคุณเชอรี่อยากให้คุณเชอรี่เนี่ยฝากถึงผู้ชมสักนิดหนึ่งครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าตัวเองมีปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่กำลังกังวลอยู่เนี่ยจะเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นสมุนไพรมาทานเนี่ยควรจะเลือกอย่างไรให้มันตรงกับโรคที่เราเป็นดีครับ
เลือกอย่างไรให้ตรงกับโรคที่เป็นตกลงเป็นโรคอะไรบ้างคะ
ครับ
<laughs> ต้องถามนิดนึง
ครับ
ถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะให้เลือกขมิ้นเป็นอันดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองนะคะถ้าเป็นดิฉันก็จะเลือกเป็นกลุ่มชาเขียว EGCG อะไรเงี้ยเป็นต้นค่ะหรือถ้ามีปัญหาแบบหลายระบบแล้วก็มีปัญหาผิวพรรณด้วยก็อาจจะเลือกเป็นพวกสารสกัดเมล็ดองุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ ครับก็สามารถเลือกได้นะฮะ
เลือกได้ค่ะแล้วแต่ความต้องการนะคะ
เลือกได้ครับ ครับแล้วก็ดูแหล่งที่มาแล้วก็แหล่งผลิตด้วยแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็สามารถทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็บอกอยู่แล้วนะคุณผู้ชมว่าเสริมจากอาหารที่เรารับประทานทั่วๆไปเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับต้องบอกว่าเราได้รับทั้งความรู้นะครับแล้วก็ได้ไขข้อข้องใจในการตอบคำถามหลายๆคำถามทีเดียวครับกับวิทยากรคนพิเศษของเราในวันนี้ครับเภสัชกรหญิงวิจิตราตรงสิริครับขอบพระคุณคุณเชอรี่ครับ
ยินดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพูดคุยกันครับแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากจะพูดคุยนะครับหรืออยากจะให้ตอบคำถามในรายการครับคุณผู้ชมสามารถเขียนและส่งมาที่อีเมล address ได้เลยนะครับที่ giveme5@gifferinchannel.com ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันครู่เดียวครับ